ทีนี้จากข้อที่เป็นตอนที่หนึ่งอันเนี้ย เราก็จะมาสู่ตอนที่สองนะคะ ให้เขียนผังความคิด โดยให้เขียนเป็น อ่า พิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าจำนวนจริงเนี่ยจะประกอบด้วยจำนวนตรรกยะและจำนวนอตรรกยะนะคะ จำนวนตรรกยะประกอบด้วยจำนวนเต็มและจำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็มนะคะ ส่วนจำนวนเต็มเนี่ยประกอบด้วยจำนวนเต็มบวก เต็มบวกศูนย์และจำนวนเต็มลบนะคะ อ่านตรงนี้อาจจะยังงงๆ เดี๋ยวเราไปเติมพร้อมกันนะคะ ก็คือไอ้ตรงนี้นะ ข้างล่างนี้นะ อ่ะ มาดูนะคะ อันแรกเขาบอกว่าจำนวนจริงเนี่ยประกอบด้วยตรรกยะและอตรรกยะ ดังนั้นตรงกลางอันนี้นะคะ ให้เติมว่าจำนวนจริง อ่ะ ตรงกลางนี้หนูเติมว่าจำนวนจริงนะคะ ต่อมาจำนวนตรรกยะนะคะ จำนวนตรรกยะกับจำนวนอตรรกยะ เราก็เขียนต่อเลย เพราะว่าจำนวนจริงประกอบด้วยตรรกยะกับอตรรกยะใช่ไหมล่ะ อันแรกเป็นตรรกยะเนาะ อันต่อมาเป็นอตรรกยะนะคะ ทีนี้จำนวนอตรรกยะเนี่ย ก็ยกตัวอย่างไปด้วยนะคะ เช่น พายนะคะ ค่าพาย หรือว่าอย่างเช่นสมมุติ อ่ะ ศูนย์จุดหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง แบบเนี้ยไปเรื่อยๆ อันเนี้ยนะคะ เป็นทศนิยมที่ไม่ซ้ำ แล้วก็แบบไม่รู้จบนะคะ ไม่ซ้ำนั่นแหละ ต่อมานะคะ เขาบอกว่าตรรกยะเนี่ยประกอบด้วยจำนวนเต็ม และจำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม ดังนั้นในกรอบนี้เนาะ ก็เลยจะได้เป็นอันแรกนะ เขียนว่าเป็นจำนวนเต็ม อันที่สอง เขียนว่าเป็นจำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม อย่างเช่นจำนวนที่เป็นเศษส่วนนะ เศษสามส่วนเจ็ด แล้วก็จำนวนที่เป็นทศนิยม อย่างเช่น ศูนย์จุดหก อย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ย่อยไปอีก จำนวนเต็มเนี่ยประกอบด้วยจำนวนเต็มบวกศูนย์ แล้วก็จำนวนเต็มลบนะคะ อันนี้เป็นจำนวนเต็มบวกนะ อ่ะ เต็มบวกเต็มลบศูนย์นะคะ โอเค เต็มลบก็อย่างเช่นสมมติลบหนึ่งลบสองลบสามนะ ศูนย์ก็มีตัวเดียวอยู่เดียวนะ เป็นศูนย์ แล้วก็จำนวนเต็มบวกคือหนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวให้นักเรียนเติมนะคะ ช่องว่างในใบงานที่สามและสี่ให้เรียบร้อยนะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะนัดให้ถ่ายรูปส่งนะความคืบหน้าทางใน Facebook นะคะ